เรื่องต่อไปเป็นเรื่อง Kinetics of Particle หรือเป็นเรื่องจลศาสตร์ของอนุภาค เรื่องนี้ในที่เรียนกับอาจารย์เนี่ยจะมีตัวอย่างโจทย์เนี่ยอยู่ 4 เรื่อง เรื่องแรกจะเป็นการเคลื่อนที่เชิงเส้น เรื่องที่2จะเป็นการเคลื่อนที่เส้นโค้ง เรื่องที่ 3 เป็นงานพลังงาน เรื่องที่ 4 เป็นเรื่องโมเมนตัม โดยในเนื้อหาเรื่องนี้จะเป็นการใช้ความรู้จากม.ปลายซะส่วนใหญ่ นั่นก็คือเรื่องกฎของนิวตัน โดยเฉพาะกฎข้อที่ 2 เพราะเป็นการเคลื่อนที่แบบมีความเร่ง โดยใน 2 เรื่องแรกเนี่ยโจทย์โดยทั่วไปแล้วเนี่ยจะมีแรงมาให้ ซึ่งแรงนั้นก็จะกระทำกับวัตถุในทิศทางต่างๆ แล้วก็จะมีมวลของวัตถุมาให้ โดยให้เราเนี่ยใช้ 2 อย่างนั้นเพื่อหาความเร่งออกมา พอได้ความเร่งแล้วเราก็เอาไปแทนในสูตรที่เราเรียนมา ถ้าในบท 1 ก็เอาไปแทนใน 4 สูตรก่อนหน้านี้ ก็มี สูตร อย่างตัวอย่างก็เป็นที่ใช้บ่อยๆก็เป็น A ds เท่ากับ v dv หรือไม่ก็เป็น a เท่ากับ dv by dt อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นในเรื่องที่ 2 สูตรที่ใช้ก็จะเป็น ถ้าอย่างเป็นแกน nt ก็จะมี an เท่ากับ v กำลังสองส่วนโลมี at เท่ากับ v dot อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นแกน r theta ก็ใช้สูตรของ r theta ใน 2 เรื่องแรกโจทย์จะเป็น pattern ประมาณนี้ก็คือมีแรงมีมวลหาความเร่ง แล้วก็เขาอาจจะถาม เป็นพวกระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้ อาจจะถามความเร็วในแนวแกนต่างๆ แกน n มั่งแกน r อะไรอย่างนี้ ซึ่งโดยหลักๆแล้วเราต้องหาความเร่งมาให้ได้ก่อน แล้วก็เอาไปเข้าสูตร ต่อไปเป็นเรื่องที่ 3 เป็นเรื่องงานและพลังงาน อันนี้ก็จะมีสูตรอนุรักษ์พลังงานก็คือ E 1 พลังงานในตอนแรกบวกงานจาก 1 ไป 2 จะเท่ากับ E 2 ก็คือพลังงานตอนหลัง ซึ่งในเรื่องนี้โจทย์ส่วนใหญ่เนี่ยจะถามหา V แล้วก็หา S เป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเรื่องนี้จะง่ายในการหาความเร็วแล้วก็ระยะทาง สูตรที่ต้องจำก็จะมี พลังงานจลน์ พลังงานศักย์โน้มถ่วง ศักย์สปริง แล้วก็มีสูตรของงาน ในกรณีที่แรงมีค่าไม่คงที่ก็จะใช้สูตรข้างบนสูตรนี้ ถ้าแรงมีค่าคงที่ก็ใช้สูตรข้างล่าง แล้วก็เรื่องที่ 4 เรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าภาคอื่นเขาเน้นไหมแต่ภาคคอมคือไปเร็วมาก นั่นก็คือเรื่องโมเมนตัม โมเมนตัมมีสูตรที่ต้องจำคือโมเมนตัมตอนแรกเท่ากับโมเมนตัมตอนหลัง โมเมนตัมก็จะมีค่าเท่ากับ mv อันนี้คือสูตรม.ปลายธรรมดา มันมีสูตรที่ลึกกว่านี้ แต่ไม่แน่ใจว่าอาจารย์เขาเน้นขนาดไหนอะเพราะว่า เรื่องนี้อาจารย์สอนเร็วมาก แต่เนื้อหาในหนังสือมีเยอะมาก คือ scope ไม่ถูกว่าจะเอามาประมาณไหนดี ก็ เลยเอามาแค่นี้พอ เดี๋ยวลองไปดูโจทย์กันเลย มาเริ่มกันที่ข้อแรก ข้อนี้จะโจทย์บอกว่ากล่องมวล 50 กิโลกรัมเคลื่อนที่ตามพื้นด้วย speed 7 เมตรต่อวิที่ x เท่ากับ 0 แล้วก็มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เท่ากับ 0.4 เขาให้หาเวลาที่กล่องนี้เคลื่อนที่จนกระทั่งมันหยุด แล้วก็หาว่ามันเคลื่อนที่ไปด้วยระยะทางเท่าไหร่ จากโจทย์มวล 50 กิโล แล้วก็ v 0เท่ากับ 7 เมตรต่อวิ แล้วก็ s 0เท่ากับ 0 เมตร มิว k เท่ากับ 0.4 ทั้งหมดนี้เขาให้เอาไปหา time หาเวลาแล้วก็ระยะทาง x อันนี้ให้เป็น x 0นะ เปลี่ยนใหม่ เมื่อมันหยุดอยู่กับที่ก็คือเมื่อ v เนี่ยเท่ากับ 0 มาถึงเรื่องนี้เราก็ต้องเขียน free body diagram ก่อน ในนี้แรงที่เกิดขึ้นก็จะมีแค่แรงเดียวก็คือแรงเสียดทาน ซึ่งตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ มันเคลื่อนที่ไปทางขวา แรงเสียดทานก็เลยไปทางซ้าย อันนี้คือ FK จาก sigma F เท่ากับ ma sigma F ทั้งหมดก็มีแค่ mk ตัวเดียว มีทิศไปทางซ้ายให้เป็นค่าลบ แล้วก็ m 50 a ก็คือที่เราจะหา fk ก็คือ mu k แล้วก็คูณกับค่า n อันนี้ไม่ใช่พื้นเอียง ค่า n ก็จะคือ mg ทันที ลืมเขียนแรงในแนวแกน y มันก็จะมี n ขึ้นตรงนี้อันนึง แล้วก็มี mg ลงมาเขียนให้ครบ ตัวนี้ก็ได้เป็น 0.4 mg m ก็คือ 50 g ก็ 9.81 เท่ากับ 50 a อันนี้ก็กดเครื่องคิดเลขหา a ออกมา a ได้ 3.924 เมตรต่อวิกำลังสอง จากนั้นก็เขาให้หาเวลาแล้วก็ระยะทาง อันแรกหาระยะทางก่อนแล้วกัน จากสูตรที่มีระยะทางแล้วก็มีความเร่งที่เราหามาก็คือ a ds เท่ากับ v dv ความเร่งแล้วก็เป็นค่าคงที่ ก็จะเป็น 3.924 ds แล้วก็ v dv คราวนี้แล้วก็อินทิเกรตแทนค่า s ตอนแรกมันเริ่มที่ x 0ก็คือเป็น 0 ไปจนถึงที่เราจะหา แล้วก็ v ตอนแรก 7 เมตรต่อวิ แล้วก็ไปจนถึง 0 อันนี้ลืมนิดนึง ตรงนี้มันต้องเป็นเครื่องหมายลบ มันควรจะได้ลบ ลืมใส่ไป อันนี้เป็นลบ เพราะว่ามันตรงข้ามกับการเคลื่อนที่เนาะ ความเร่งต้องติดลบ จากนั้นอินทิเกรตออกมาตัวนี้ก็จะได้เป็นลบ 3.924 x เท่ากับลบ v กำลัง2ส่วน2อันนี้เขียนเป็นละเอียดหน่อยละกันเขียนเป็น s แล้วก็แทนค่าตั้งแต่0ถึง x อันนี้แทนค่าตั้งแต่7ถึง0ตัวนี้แทนค่าออกมาก็จะได้เป็น 3.924 x ฝั่งขวาจะได้เป็นลบ49ส่วน2แล้วก็กดเครื่องคิดเลขหา x เลย x จะได้เป็น 6.243 เมตร ได้คำตอบมาแล้ว ต่อไปไปหา t ต่อ สูตรที่มี a แล้วก็มี v แล้วก็มี t ก็จะได้เป็นสูตรนี้ก็คือ a เท่ากับ dv by dt ย้าย dt ขึ้นมาตรงฝั่ง a ก็ได้เป็น a dt เท่ากับ dv แล้วก็อินทิเกรต t ก็อินทิเกรตแต่0ไปจนถึงเวลาที่ต้องการหา v ก็ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ7ไปจนถึง0ตัวนี้อินทิเกรตมาจะได้เป็นลบ 3.924 t แทนค่าตั้งแต่0ถึง t ส่วนฝั่งขวาจะได้เป็น v แทนค่าตั้งแต่7ถึง0ฝั่งซ้ายแทนค่าเสร็จแล้วจะเหลือเป็นลบ 3.924 แล้วก็ติด t ไว้ ฝั่งขวาจะเหลือลบ7แล้วก็ t ก็จะได้เป็น 1.784 วินาที อันนี้เป็นวิธีการหาคำตอบ วิธีแรกก็คือใช้เรื่องแรงอย่างเดียวเลย แรงและการเคลื่อนที่ เดี๋ยวจะมาใช้อีกวิธีหนึ่งคือเรื่องงานพลังงาน ที่ t เท่ากับ0ก็คือตำแหน่งแรกเนี่ยที่ t เท่ากับ0เนี่ย พลังงานที่เรารู้จักก็จะมี mgh ใช่ไหมแล้วก็1ส่วน2 mv กำลัง2อันนี้ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วง แล้วก็พลังงานจลน์ แล้วก็จะมีแบบสปริง kx กำลัง2แต่อันนี้ไม่มีสปริงเนาะ อันนี้มีแค่ความเร็วในตอนแรก ที่ t เท่ากับ0เนี่ยมีความเร็วอย่างเดียวจากสูตรงานพลังงานก็ได้ว่า e 1บวกงานจาก1ไป2เท่ากับ e 2ที่ t เท่ากับ0เนี่ยมีแค่ความเร็วอย่างเดียว ก็จะมีแค่พลังงานจลน์ก็คือ1ส่วน2 mv กำลัง2แล้วก็บวกงานจาก1ไป2งานในที่นี้ก็จะมีงานที่เกิดจากแรงเสียดทานตัวนี้ ก็จะได้เป็น fs cos theta theta นี่เป็นมุมระหว่าง การกระจัดแล้วก็แรง แล้วก็คูณกับการกระจัดที่เราจะหาก็คือ x เท่ากับพลังงานใน ช่วงที่ 2 ก็คือช่วงที่มันหยุดไปแล้ว ช่วงที่ t เท่ากับอะไรเอ่ย จริงๆก็คืออันนี้แหละ t นี้ แต่อันนี้สมมติว่าเรายังไม่รู้ ที่จุดนี้ตำแหน่งในแนวความสูงเนี่ยในแนว y เนี่ยอยู่ที่เดิม แสดงว่าไม่มีศักย์โน้มถ่วง จากรูปเนี่ยเนาะตำแหน่งอยู่ที่เดิม แล้วก็ความเร็วก็เป็นศูนย์ด้วย เพราะว่าเขาบอกว่าหาระยะทางจนถึงตอนที่มันมีความเร็วเป็นศูนย์ก็จะไม่มีพลังงานจลน์ ไม่มีสปริงก็จะไม่มี พลังงานจากสปริง แสดงว่าพลังงานตอนหลังเนี่ยก็จะเป็นศูนย์นะก็แทนค่าลงไป1ส่วน2 m คือ 50 คูณกับ v ตอนแรกคือ 7กำลัง2บวก fs ก็คือมิว อันนี้ไม่ใช่ fs เขียนผิดต้องเป็น fk นี่เป็นมิว k แล้วก็ n cos theta theta นี่เป็น 180 เนาะเพราะว่า x เนี่ยไปทางขวา ส่วน fk เนี่ยไปทางซ้าย มุมตรงนี้ก็คือ 180 ก็จะได้เป็นลบ1 cos theta นี้คือลบ1แล้วก็คูณกับ x ที่เราจะหา เท่ากับ0 มิว k คือ 0.4 n ก็คือ 50 เหมือนกัน ย้ายข้างจะได้เป็น1ส่วน2อันนี้เป็น 49 แล้วก็เท่ากับ 0.4 แล้วก็ เขียน 50 ด้วย 50 อันนี้คือ n แล้วก็ x อยู่ตรงนี้ 50 ตัดกัน แล้วก็คิดเลขมา x จะได้เป็น ลืมใส่ g อันนี้มันต้องเป็น mg เนาะ ต้องมี g ด้วย n มันเท่ากับ mg ก็ x ก็จะได้ 6.243 เมตร คำตอบต้องเหมือนเดิมแสดงว่านี้ถูก ต่อไปหาเวลาเราใช้สูตรการเคลื่อนที่ ตอนนี้เรามี v 0 เท่ากับ 7 เรามี x 0 เท่ากับ 0 แล้วก็มี x สุดท้าย เท่ากับ 6.243 เอาทั้งหมดนี้ไปหาเวลา แล้วก็มี v สุดท้ายด้วยเท่ากับ 0 ก็จะใช้สูตร s เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 แล้วก็คูณ t S ก็คือ 6.243 U คือความเร็วต้นก็คือ V 0ก็เป็น 7 บวกความเร็วปลายก็คือ 0ก็ส่วน 2 คูณ t ที่เราจะหา t ก็จะได้เท่ากับ 1.783 วินาที จบสำหรับข้อนี้ ข้อนี้สังเกตว่าวิธีแรกเนี่ย ก็จะเยอะนิดหน่อย แต่เราได้ A มา ซึ่ง A เนี่ยมันง่ายในการเอาไปหาความเร็วแล้วก็ระยะทางสำหรับการเคลื่อนที่นะ ส่วนวิธีที่ 2 มันจะง่ายมากในการหาตัวของความเร็วแล้วก็ระยะทาง แต่มันจะเริ่ม ยากตอนหา เวลา เพราะว่าไอ้สูตรเนี้ยใช่ว่าเราจะจำได้ อันนี้มันสูตรแต่ม.ปลายเนาะ ถ้าจำได้ก็จะง่าย แต่ถ้าจำไม่ได้เนี่ย สุดท้ายเราจะต้องไปหา A อีกทีหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้สูตรนี้ออกมา ประมาณนี้สำหรับข้อนี้